สวัสดีครับ ผมเมธปรเมศนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคย ใน TikTok เนี่ยเขาฮิตเมนูประจำวันกันใช่ไหมล่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูของหวาน นั่นก็คือ ปังเย็น เป็นปังนมเย็น แต่นมที่เราจะใช้จะเป็นนมโรงเรียน เราจะมาหาวิธีกำจัดนมโรงเรียนกัน นมโรงเรียน กันดีกว่า จากนั้นเดี๋ยวผมจะพูดอุปกรณ์ให้นะครับ อันดับแรกเลยที่เราจะใช้ในการปั่น กล่อง อ่ะค่อยตัดตรงนี้ออกแล้วกัน โอเค อุปกรณ์อย่างแรกที่ต้องใช้ อุปกรณ์อย่างแรกที่ต้องใช้นั่นก็คือ เป็น เครื่องปั่นน้ำ โอเคยี่ห้ออะไรก็ได้ ยี่ห้อที่เราใช้ฟิลิปนะ อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือน้ำแข็ง แต่จะพูดไปเร็วๆเดี๋ยวน้ำแข็งละลาย โอเค จากนั้นนี่ อืมจะเป็นน้ำแดงเฮลูบอย โอเค อีกอย่างหนึ่งขนมปัง นมข้นหวาน อ่าเราเป็นใช้เป็นคาร์เนชั่นทำกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแรกกันดีกว่า ขั้นตอนแรกเราใส่น้ำแข็งเลย เทไปเลยนะ เฮ้ย น้ำแข็งหกนิดหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง อ่ะ จากนั้นใส่นมเลย ว้าว ฮะ นมก็เยอะนะ อีกอย่างหนึ่งน้ำแดงนั่นเองเฮลูบอย เทเฮลูบอยเข้าไปเลยนะ นั้นอย่าเพิ่งใส่ขนมปังขนมปังใส่ทีหลังนะ อ่ะ กดใส่ฝาปั่นเลย
Action.
กดปั่นเลย ขั้นตอนต่อไปเราจะมาใส่ขนมปังอาฉีกก่อน ใส่ลงไปเลยนะ อ้าว ใส่ไม่ต้องเยอะมากก็ได้ จะใส่เยอะๆเลยสำหรับคนชอบใส่ชอบขนมปัง อ่ะ น่าจะพอแล้วแหละ
หนึ่งสองสาม
พร้อมเสิร์ฟน่ากินไหม เนี่ยแหละเมนูวันอังคาร ปังเย็น แก้วด้วย อืม อร่อยมาก ทีหลังนะ แต่กดแต่ถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ